หลักการที่ 10 ความตกต่ำ ความคิดและวิธีการของ พระเจ้าสูง เหนือกว่าของคุณมาก อยู่บนพื้นฐานของพระธรรมอิสยาห์บทที่ 55 ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 9 เพราะความคิดของเรา ไม่เป็นความคิดของเจ้า ทั้งทางของเจ้าไม่เป็นวิถีของเรา พระเจ้าตรัสดังนี้ เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใด วิถีของเราสูงกว่าทางของเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้า ฉันนั้น และพระคำของ พระเจ้าเป็นความจริง สดุดีบทที่199ข้อ160สาระสำคัญแห่งพระวจนะของพระองค์คือความจริง และกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ทุกข้อดำรงอยู่เป็นนิจ ยอห์นบทที่17ข้อที่17ขอทรงโปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง พระวจนะของพระองค์เป็นจริง ถ้าคุณละเลยหรือปฏิเสธวิถีทางและความจริงของพระเจ้า คุณจะประสบปัญหาที่เพิ่มขึ้น และปัญหาที่คุณมีอยู่จะเลวร้ายลงเรื่อยๆ สุภาษิตบทที่1ข้อ25ถึง32เจ้าไม่ได้ รับรู้คำแนะนำของเรา และไม่ยอมรับคำตักเตือนของเราเลย ฝ่ายเราจะหัวเราะเยาะความหายนะของเจ้า และจะเยาะเมื่อความกลัวลานมากระทบเจ้า สุภาษิตบทที่13ข้อที่15มีสามัญสำนึกที่ดี ก็ได้รับความโปรดปราน แต่หนทางของคนไม่ซื่อ เป็นความย่อยยับของเขา สุภาษิตบทที่28ข้อ13ถึง14บุคคลที่ซ่อนการละเมิดของตนจะไม่จำเริญ แต่บุคคลที่สารภาพและทิ้งความชั่วเสีย จะได้รับความกรุณา คนที่เกรงกลัวอยู่เสมอก็ได้พร แต่บุคคลที่ทำใจของตนให้แข็งกระด้างจะตกอยู่ในความลำบากยากเย็น โรมบทที่ 1 ข้อ 20 ถึง 32 ตั้งแต่เริ่มสร้างโลกมาแล้วสภาพที่ไม่ปรากฏของพระเจ้านั้นคือ ฤทธานุภาพอันถาวรและเทวสภาพของพระเจ้านั้น คือฤทธานุภาพอันถาวรและเทวสภาพของพระองค์ ก็ได้ปรากฏชัด สรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้าง ฉะนั้นเขาทั้งหลายจึงไม่มีข้อแก้ตัวเลย เพราะถึงแม้ว่าเขาทั้งหลายได้รู้จักพระเจ้าแล้ว เขาก็ไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ให้สมกับ ที่ทรงเป็นพระเจ้า หรือหาได้ขอบพระคุณไม่ แต่เขากลับคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ และจิตใจโง่เขลาของเขาก็มืดมัวไป เขาอ้างตัวว่าเป็นคนมีปัญญา เขาจึงกลายเป็นคนโง่เขลาไป และเขาได้เอาพระสิริของพระเจ้าผู้เป็นอมตะมาแลกกับรูปมนุษย์ที่ต้องตาย หรือรูปนก รูป สัตว์จตุบาท และรูปสัตว์เลื้อยคลาน เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงปล่อยเขาให้ประพฤติ อุบาทลามกตามตัณหาในใจของเขา ให้เขากระทำในสิ่งที่น่าอัปยศทางกายต่อกัน เพราะเขาได้เอาความจริงเรื่องพระเจ้ามาแลกกับความเท็จ และได้นมัสการและปรนนิบัติสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ แทนพระองค์ผู้ทรงสร้าง ผู้ซึ่งควรจะได้รับความสรรเสริญเป็นนิจอาเมน เพราะฉะนั้น พระเจ้าจึงปล่อยให้เขามีกิเลสตัณหาอันน่าอัปยศ พวกผู้หญิงของเขาก็เปลี่ยนไปจาก สัมพันธ์ตามธรรมชาติ ให้ผิดธรรมชาติไป ฝ่ายผู้ชายก็เลิกการสัมพันธ์กับผู้หญิงให้ถูกต้องตามธรรมชาติเช่นกัน และเล่าร้อนด้วยไฟแห่ง ราคะตัณหาที่มีต่อกัน ผู้ชายกับผู้ชาย ด้วยกันประกอบกิจอันชั่วช้า อย่างน่าละอาย เขาจึงได้รับผล กรรม อันสมควรแก่ความผิดของเขา และ เพราะเขา ไม่เห็นสมควรที่จะรู้จักพระเจ้า พระเจ้าจึงปล่อยให้เขามีใจชั่วและประพฤติสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ พวกเขาเต็มไปด้วย สรรพการ อธรรม ความชั่วช้า การวิวาท การล่อลวง การคิดร้าย การพูดนินทาส่อเสียด เกลียดชังพระเจ้า เย่อหยิ่งจองหอง อวดตัว ลิทำชั่วแปลกๆ ไม่เชื่อฟังบิดามารดา แม้เขาจะรู้พระบัญญัติของพระเจ้าที่ว่าคนทั้งปวงที่ประพฤติเช่นนั้น สมควรจะตาย เขาก็ไม่เพียง ประพฤติเท่านั้น แต่ยังเห็นดีกับคนอื่นที่ประพฤติเช่นนั้นด้วย คาลาเตียบทที่ 5 ข้อ 16 ถึง 21 แต่ข้าพเจ้าขอบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ อย่าตอบสนองความต้องการของเนื้อหนัง เพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังต่อสู้พระวิญญาณ และพระวิญญาณก็ต่อสู้เนื้อหนัง เพราะ ทั้งสอง ฝ่ายเป็นศัตรูกัน เพราะทั้งสองฝ่าย เป็นศัตรูกัน ดังนั้นสิ่งที่ท่านทั้งหลายปรารถนาทำ จึงกระทำไม่ได้ แต่ถ้าพระวิญญาณทรงนำท่าน ท่านก็ไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ การงานของเนื้อหนังนั้นเห็นได้ชัดคือการล่วงประเวณี การโสโครก การลามก การนับถือรูปเคารพ การถือวิทยาคม การเป็นศัตรูกัน การวิวาทกัน การริษยากัน การโกรธกัน การใฝ่สูง การทุ่มเถียงกัน การแตกก๊กแตกเหล่า การโกรธ กัน การใฝ่สูง การทุ่มเถียงกัน การแตกก๊กกัน การ อิจฉากัน การเมาเหล้า การเล่นพาลเกเร และการอื่นๆในทำนองนี้อีก เหมือนที่ข้าพเจ้าได้เตือนท่านมาก่อนแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าขอเตือนท่านเหมือนกับที่เคยเตือนมาแล้วว่า ผู้ที่ประพฤติเช่นนี้จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า ฮีบรูบทที่ 3 ข้อที่ 7 ถึง 19 เหตุฉะนั้นตามที่พระวิญญาณได้ทรงตรัสว่าวันนี้ ถ้าท่านทั้งหลายฟังพระสุรเสียงของพระองค์ อย่าให้จิตใจของท่านดื้อรั้น อย่างใน ครั้งกบฏนั้น เหมือนอย่างในวันที่ทดลองในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งบรรพบุรุษของท่านทดลองเรา โดยเอาเราเข้าพิสูจน์ ถึงแม้ว่าเขาเห็นการกระทำของเราตลอด 40 ปี เพราะเหตุนั้นเราจึงพิโรธคนเหล่านั้น และว่า ใจของเขาหลงผิดอยู่เสมอ เขาไม่รู้จักทางของเรา ตามที่เราปฏิญาณด้วยพระพิโรธว่า เขาจะไม่ได้เข้าสู่การพำนักซึ่งเราจัดให้ ดูก่อน ท่านพี่น้องทั้งหลาย จงระวังให้ดี เพื่อจะไม่มีผู้ใด เพื่อจะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดในพวกท่าน มีใจชั่วและไม่เชื่อ คือใจซึ่ง พาท่านหลงไปจากพระเจ้าผู้ทรงพระชน ท่านจงเตือนสติกันและกัน ทุกวันตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้ เพื่อว่าจะไม่มีผู้ใดในพวกท่านมีใจแข็งกระด้างไป เพราะเล่ห์กลของบาป เพราะว่าเรามีส่วนร่วมกับพระคริสต์ ถ้าเราเพียงแต่ยึดเอาความ วางใจที่เรามีอยู่ ในตอนต้นไว้ให้มั่นคงจนถึงที่สุด เมื่อมีคำกล่าวว่าวันนี้ท่านทั้งหลาย จะฟังพระสุรเสียงของพระองค์ อย่าให้ใจของท่านดื้อรั้น อย่างในครั้งกบฏนั้น ใครหนอที่ได้ยินแล้ว แต่ก็ยังกบฏ ก็คือทุกคนที่โมเสสได้นำออกมาจากประเทศอียิปต์ไม่ใช่หรือ และใครหนอที่พระองค์ได้ทรงพระพิโรธตลอด40ปีนั้นก็คนเหล่านั้นที่กระทำบาปและซากศพของเขาทิ้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารมิใช่หรือ และซากศพของเขาทิ้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารมิใช่หรือ และแก่ใครหนอที่พระองค์ได้ทรงปฏิญาณว่าเขาจะไม่ได้เข้าสู่การพำนักซึ่งพระองค์ได้ทรงประทาน ก็คนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อฟังมิใช่หรือ ฉะนั้น เราจึงรู้ว่าเขาไม่สามารถเข้าไปสู่การพำนักนั้นได้เพราะเขา ไม่ได้เชื่อ ยากอบบทที่1ข้อ14ถึง15แต่ว่าทุกคน ถูกล่อให้หลง เมื่อกิเลสของตนล่อและชักนำให้กระทำตาม ครั้นตัณหาเกิดขึ้น แล้ว ก็ทำให้เกิดบาป ครั้นตัณหาเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดบาป และเมื่อบาป เจริญเต็มที่ แล้วก็นำไปสู่ความตาย ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ